ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของลูกเต๋าเหน็บแก่ 6-5 นะครับเป็นงานเหน็บ2หน้านะครับก่อนหน้านี้ผมได้รีวิวในส่วนของการเขย่า4 2เอี่ยวไปแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวในส่วนของหน้าลายนะครับหลายท่านนะครับสอบถามมาเยอะเลยนะว่าอยากจะให้รีวิวให้ชมเพราะว่ากลัวว่าไปเล่นหน้าลายแล้วมันจะตายต่ำนะครับอันนี้รับประกันให้นะครับว่ายังไงท่านก็ไม่ตายต่ำแน่นอนนะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับส่วนการเขย่าก็อย่างที่บอกก็คือเขย่าให้มันลอยๆขึ้นมานะครับผลออกมาดีแน่นอนครับผมซึ่งต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าถึงมันจะเป็นการเหน็บแก่ 6-5 ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะมีกับ6กับ5อย่างเดียวนะครับมันก็มีต่ำมาปรับไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเล่นไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเขย่าหน้าลายนะครับผม นะครับเขย่าตามปกติเลยนะครับยกลอยๆขึ้นมานะครับไม่ต้องไปกระแทกจานกระแทกถ้วยกระแทกฝานะครับเดี๋ยวผลลัพธ์มันออกมาเองนะครับเปิดแรกก็6-5เอี่ยวนะครับ ยังไงไฮโลนะให้มันยืนสูงไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่6คู่5หรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงเจ้ามือก็ยังมีความได้เปรียบนะครับดีกว่าไฮโลไปกองอยู่ที่ต่ำลงต่ำแล้วหนีไม่พ้นนะครับเปิดต่อไปนะครับ นะครับ4 5 6นะครับผมเขย่าสาดๆเลยนะครับ6 3 2นะเดี๋ยวมันก็ต้องมีต่ำมานะครับเป็นเรื่องปกติ นี่เขย่าแรงขึ้นมานะครับ6 4 4นะครับ6 2เอี่ยวเริ่มมีต่ำมาแล้วนะครับ เสียงเพราะแน่นอนครับ4 2 2ต่ำก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ต่ำจะเป็นลักษณะของพวกถ้าเหน็บอย่างเงี้ยโอกาสเอี่ยวมันน้อยอยู่แล้วนะครับน้อยดูธรรมชาตินะครับ6 5เอี่ยว พูดถึงเอี่ยวมาเลยครับ ครับ6 2เอี่ยว6 3 2เนี่ยมันจะประมาณวนๆไปประมาณนี้นะฮะ6 6 4เดี๋ยวมันก็เป็นคู่6เดี๋ยวมันก็เป็นคู่5นะครับอย่างนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับ อันนี้คือเขย่าแบบไม่ได้คัดนะฮะเขย่าแรงๆ6 3 2นะครับมันจะวนประมาณนี้นะฮะ4 4เอี่ยวต่ำมาบ้างแล้วนะครับ นะครับ3 4 5เนี่ย ถ้าเกิดเต่าขึ้นทรงอย่างนี้นะครับเล่นหน้าลายนี่ถือว่าได้เปรียบเยอะครับไม่ต้องกังวล นะครับ5 5 4อย่างเงี้ย3 4 5แล้วเขย่าแรงมันยังมา5 5 4อย่างเงี้ยฮะยังไงก็ถือว่าได้เปรียบแน่นอนแหละนะครับ ชมกันนานๆนะครับ6 6เอี่ยวนะครับ บางท่านกังวลว่าถ้าเกิดว่ามันแก่ลักษณะ6เนี้ยคนเล่นก็จะบิด6เก็บแผล6แล้วเข้า6สูงนะไม่ต้องไปกังวลครับมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้และไม่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเล่นลูกเต๋าที่เราคิดว่าเราได้เปรียบนะส่วนหน้าเสือเป็นยังไงค่อยแก้ไขสถานการณ์เอานะครับผม ชมต่อครับ ครับ4 2เอี่ยวเห็นไหมมันก็ยังมีต่ำมีสูงของมันนะครับ6 4 2แต่โดยรวมแล้วมันหนักไปทาง6กับ5แน่นอนครับ อีกสักเปิด2เปิดนะครับ นะครับเอี่ยว2 3นะครับ one two call เลยนะครับ นะครับนี่ผมเขย่าสาดๆเลยนะครับไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็ประมาณเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่เล่นหน้าลายนะครับก็ต้องเอาชุดนี้ติดตัวไว้นะครับมีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ